ทางใดมันหายหัวไปไสพี่น้องโอ้ช่วงนี้มันสิเข้าหน้าร้อนแล้ว มันก็บ่ค่อยได้มานะพี่น้องย้ายไปย้ายลงไร่ลงนานะไปไปปลูกผักปลูกหญ้านะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องมันบ่ได้มาคือเก่า แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วง ช่วงแบบ โรคระบาดออกไปหันไปนี่ก็บ่ได้กักโตเก็บโตพี่น้องก็เลยแบบเออ มันก็บ่ได้มาดอกเนาะพี่น้องเฮามานั่งคิดเบิ่ง เฮามานั่งคิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะชีวิตเฮาบ่ได้เกิดมาพร้อมอินเทอร์เน็ตบ่ได้เกิดมาพร้อมโทรศัพท์ มันเล่นบ่ได้มันเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดเฮาก็บ่เล่นมันล่ะเนาะ นะ เอาหลายคนก็อยากได้ผัวฝรั่งพี่น้องหลายคนก็อยากได้ผัวฝรั่งอยากมีชีวิตที่สุขสบาย อยากมีอยากเห็นอยากมีบ้านมีซองหลังใหญ่ๆมีรถขับ มีที่ดอกที่ดินคือเขา คุมื้อนี้เฮาสูญเสียตัวตนของเจ้าของเพราะความอยากคือคนอื่น อยากเป็นเหมือนคนนั้นอยากได้เหมือนคนนี้อยาก อยากจังสั่นอยากจังสี่เฮาบ่พอใจ unzufrieden กับสิ่งที่เจ้าของมีมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์ นะพี่น้อง ดิ้นรนนะพี่น้องดิ้นรนโหยหาอยากเป็นคือเขาอยากได้คือเขา ไต่เต้าขึ้นไปบางบางคนก็เอาเต้าไต่นะพี่น้องธรรมดา แต่ว่าแค่อยากสิบอกเนาะซึ่งถึงเจ้าสิได้อีหยังมากะสร้าง ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาครอบครองความอยากของเจ้าก็บ่ลดน้อยถอยลงนะ ความอยากมันก็ยังเพิ่มขึ้นคือเก่าความแฮงแต่ได้มาหลายความอยากก็เพิ่มขึ้นอีก แคทก็เคยเฮ็ดงานเป็นกลุ่มเคยเฮ็ดงานในองค์กรเคยได้เงินเดือนหลายๆเคยสารพัดเคยแต่ว่าบ่ได้ผ่านทุกอย่างดอกแต่ว่าสิ่งที่เฮาเคยว่าเฮาอิ่มโต อิ่มโตหม้องนี้ก็คือว่า เอ๊ะ เฮาเป็นหยังเฮาต้องอยากได้คือคนอื่นว่าเฮาอยากเฮามันจำเป็นบ่สิ่งที่คนอื่นมีแล้วเฮาต้องมีคือเขามันจำเป็นบ่บ่นะพี่น้อง เราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง เรามีบางอย่างที่มันจำเป็นกับชีวิตเราก็พอชีวิตของคนเราแต่ละคนเนี่ย การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตเนี่ยต่างกัน มันก็เลยแบบว่า เออ อันสิไปมีคือคนนั้นสิมีคือคนนี้สิมีคือทุกคนที่เขามีมันก็บ่แม่นเพราะว่าความต่างความชอบความอันความถนัดพรสวรรค์อิหยังมันต่างกัน แม่นบ่พี่น้อง อย่าไปคิดที่จะเหมือนใคร ดูคนอื่นเพื่อเรียนรู้เขา อย่าไปดูเขาเพื่อเลียนแบบนะพี่น้อง หลายแต่หลายคนก็ทิมลูกทิมผัวไปเพื่อหาความสุขใส่ตัว เพื่อแบบว่า อ่า เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เกิดมาหลายเทื่อเพิ่นว่า เราไม่ได้เกิดมา เราไม่ได้อยู่นานจงหาความสุขใส่ตัวถ้าไปเบียดเบียนสิ่งที่ไปเบียดเบียนชีวิตของคนอื่นบัดตอนนี้พี่น้อง แคทก็เลยอยากสิบอกหม้องนี้ว่าชีวิตของเมียฝรั่งบ่ได้สวยหรูคือดอกไม้ในแจกันที่เฮาจัดแต่งขึ้นมา สิสวัสดีค่ะ ชีวิตของเมียฝรั่งไม่ได้ปูไม่ได้ปูด้วยพรมแดงพี่น้อง คนที่มาอยู่เมืองนอกนี่บ่แม่นธรรมดา มีความอดทนอีหลี มีความอดทน มีความมุ่งมานะ แต่แล้วสุดท้ายพอมาถึงจุดสูงสุดอยากได้และได้มาอยู่จริงๆ ได้ผัวฝรั่งจริงๆ มันกลับบ่แม่นสิ่งที่เจ้าของฝันไว้ คาดหวังคาด คาดหวังหลายอยากได้หลาย สรุปก็บ่ได้พอบ่ได้แล้วก็เลยผิดหวังก็เลยย้อนกลับไปหลุมเก่า ถ้าคนเฮาเนาะถ้าได้ย่างมาทางหน้าแล้วก็คือสิบ่กลับบ่บ่ คือสิบ่หลบไปดอกพี่น้องแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราคิดว่าเออมันมันเหนื่อยเกินไปแล้วนะมันไม่ไหวแล้วนะเราก็หยุดสิหยุดเหนื่อยก็พักหนักก็วาง ไม่ทำอะไรที่มันกดดันตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อย่าคิดสิไปหา คนที่ เฮาฮักเขา แต่ให้เรายืนดูนิ่งๆดูว่าใครรักเราความรักไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความโหยหาทางทางสังขารหรือว่าทางอยากมีเซ็กนะพี่น้องความรักมันเกิดขึ้น อันดับแรกคือความสงสาร ความสงสารเกิดความรักก็ตามมาเอ็นดูกันสงสารกันเสียดอีหยังกับสงสารไม่ใช่ว่าความแบบว่าถ้าเห็นแก่โตที่เฮาจะบ่มีความสงสารเลยพี่น้องนะ นั่นแหละเนาะทุกสิ่งทุกอย่างคุมื้อนี่คนเฮานี่ ห่างไกลความจริง เฮาห่างไกลความจริงเพราะว่าพวกเฮานี่มีแต่ กระโดดโลดโผนลืมหยุดอยู่นิ่งๆอ่ะพี่น้องเฮาแค่ขอยกตัวอย่างกันว่าถ้าเราขับรถขับรถชมวิวเนาะถ้าเราขับรถชมวิวจังสิ ถ้าเราขับเร็วเราจะไม่เห็นวิวข้างทางแต่ถ้าเราขับช้าๆเราจะเห็นต้นไม้เห็นวิวทิวทัศน์เหมือนกับชีวิตของเราถ้าเราใช้ชีวิตแบบสุดโต่งสูงกระโดดโลดลิ้วเราขึ้นสูงแล้ว ใต้เต่าเต่าเต้าไต่ขึ้นไปเอาเต่าไต่หรือว่าไต่เต่ากับบ่ฮู้ <coughs> เต่าไต่จนได้ตำแหน่งที่สูงจนได้เงินที่หลายจนแบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีความสุขไหมล่ะมันบ่มีความสุขพี่น้องสำหรับตัวแคทแคทว่าบ่มีความสุขมันมันมีแต่ความวุ่นวายเพราะว่ามันมีอยากได้มันอยากได้หลายขึ้นมันแข่งขันกันมันแข่งแย่งชิงดีกันชีวิตที่ว่างเปล่าชีวิตที่ไม่มีอะไรมันกลับมีความสุขมากเท่ากับนั่งอยู่ท่ามกลางวัตถุต่างๆมากมาย <coughs> อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัว อย่าไปอย่าไปอ่อย่าไปอ่ใช้ชีวิตตามคำเว้าของคน เขาว่าเมียฝรั่งต้องรวยจังซั่นต้องรวยจังซี้ ฝรั่งเขาที่ว่าเขามีเงินถามว่าเขารวยบ่เขามีเงินไปเที่ยวมีเงินไปนั่นไปนี่เพราะว่าเขาฮู้จักวางแผนพี่น้องเขาก็บ่ได้รวยแล้วเขาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเฮานี่ล่ะฝรั่งบ่แม่นตู้ เอ ที เอ็ม เนาะเขาก็บ่แม่นว่าคนผลิตเงินเขาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเอาเหือเอาแฮงเขานี่เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเขาก็เก็บเงินเก็บทองว่าเออเนี่ยน่ะได้เฮ็ดงานปีนึงแล้วไปเฮ็ดอัวเหล้าเขาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เขาวางแผนเอาพี่น้องเขาเฮ็ดงานไปพร้อมเที่ยวไปนำกินไปพร้อมเขาบ่ได้เก็บเงินเขาบ่ได้ว่าทำงานเก็บเงินเพื่อใช้ในตอนแก่บ่แล้วเฒ่ามาบ่ได้ใช้แล้วใส่เอาไปให้โรงพยาบาลเบิดแล้วนะพี่น้อง ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วยกินไปด้วยอะไรดีๆซื้อมากินพี่น้อง อันใดที่มันมีความสุขนะทำทำมาหากินไม่ใช่ทำมาหาเก็บเนาะพี่น้องนะทำมาหาเก็บในเมื่อเฮ็ดจนตายก็บ่มีเก็บได้ นะพี่น้อง นั่นล่ะอิหยังก็สร้างเฮาต้องแบบ อย่าไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ว่าผัวฉันบ่รวยคือเขาอย่าไปหาว่าผัวฉันบ่หล่อคือผัวเขาอย่าไปหาว่ากิเลสทั้งนั้นที่มันเว้าจังซี่ <coughs> กิเลสทั้งนั้นที่มันบอกว่าผัวฉันไม่หล่อเหมือนผัวเขาผัวฉันไม่รวยเหมือนผัวเขากิเลสความจริงๆแล้วสิรวยสิหล่อหรือสิอิหยังก็สร้างขอคนดีค่ะ ขอคนที่ดีรับผิดชอบชีวิตดูเราได้เราดูแลเขาได้เข้าใจกันไม่เบียดเบียนกันพูดกันอย่างมีเหตุมีผลนะพี่น้องนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเราอยากได้อยากได้คนดี บ่อยากได้คนรวยพี่น้องอยากได้คนดีคนขยัน คนที่เข้าใจเฮาคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องอยากได้คนแบบนี้แบบนั้นพี่น้อง พอเฮาได้แล้วเฮาก็รักษาไว้เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะ ชีวิตของเมียฝรั่งและชีวิตของเมียคนไทยชีวิตของเมียประเทศใดก็สร้างพี่น้องแค่อยากสิบอกอย่าเปรียบเทียบ อย่าไปเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใครอย่าไปเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับ กับครอบครัวของใครคนเรามันครอบครัวแต่ละคนมันต่างกันการใช้ชีวิตต่างกัน เราจงอยู่กับครอบครัวของเราอย่างมีความสุขอย่าเอาอย่าเอาไฟนอกเข้าอย่าเอาไฟในออกนะพี่น้องมันเป็นแบบสีเนาะ เอาละค่ะแคทก็ขอตัวเนาะพี่น้องแคทอยากจะบอกสุผู้ทุกคนว่า ชีวิตคู่ไม่ใช่สิ่งที่สวยหรูแต่ถ้าคุณอยากจะให้มันสวยหรูคุณต้องเปิดใจแล้วก็เปลี่ยนบางอย่างในสังในชีวิตคุณเปลี่ยนสันดานบางอย่างให้เข้ากับคนที่คุณคิดจะอยู่ร่วมนะพี่น้องอย่าเอาแต่ใจเจ้าของอย่าอย่าอย่าเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีนะพี่น้องนะเอาละค่ะแค่ก็ขอตัวเนาะ ไปพ้อกันใหม่ค่ะหวัดดีค่ะ